เราจะมากันใน EP เรื่องที่การหาจุดประสงค์ในชีวิตของตัวเอง เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร มีความหมายอะไรในชีวิต ใครยังหาไม่เจอ เดี๋ยวมาดูข้อนี้กัน เป็นเรื่องธรรมดาที่คนยุคใหม่อย่างพวกเราที่ตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ชาย เราจะค้นพบว่าเราไม่รู้ความหมายของการมีชีวิตอยู่ เราอยู่เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำงานไปทำไม หาเงินไปทำไม และเป้าหมายสูงสุดของการใช้ชีวิตเราคืออะไร นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่เจอในสิ่งที่เรียกว่า purpose หรือจุดประสงค์ของชีวิต หากใครยังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ ผมมีข้อแนะนำมาให้ทั้งหมด 4 ข้อภายในวันนี้ ข้อที่ 1 get yourself in order จัดระเบียบในชีวิตตัวเอง ปิดรอยรั่วทุกอย่างในชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนจะออกไปหาความหมายของชีวิต เช่นการจัดบ้าน การจัดระเบียบความสะอาดบริเวณรั้วรอบขอบชิด การจัดระเบียบกระเป๋าเงินตัวเอง การจัดระเบียบตารางตัวเอง ตารางการใช้ชีวิต ระบบการกิน ระบบการออกกำลังกาย และความสัมพันธ์ภายในครอบครัว หากคุณมีพ่อมีแม่ที่เรายังไม่คุยด้วย ที่เรายังโกรธเขาอยู่ ที่เขาเคยมายุ่งอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาใน Facebook ของเรา และคุณลบเขาออกจาก Facebook ลบเขาออกจาก Instagram บล็อกไลน์เขาไม่โทรหาเขา หรือพี่น้องที่มีเรื่องขุ่นเคืองใจกันอยู่ตั้งแต่วัยเด็ก วันนี้เป็นโอกาสของคุณ ที่คุณจะกลับไปเติมเต็มทุกอย่าง กลับไปปิดรอยรั่วที่เคยมีระหว่างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ถ้าบ้านคุณเรียบร้อย หลังบ้านคุณเรียบร้อย ตารางคุณเรียบร้อย ทุกอย่างที่มันเป็น chaos เป็นความยุ่งเหยิงอยู่ภายในบ้านของคุณ ภายในชีวิตของคุณ run เป็นระบบเมื่อไหร่ คุณจะประหยัดสมองในการคิดไปเยอะ เพราะฉะนั้นข้อแรก get yourself in order จัดระเบียบชีวิตของคุณให้เรียบร้อยก่อน ข้อที่ 2 ไม่เปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่น จุดประสงค์ของชีวิตเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงกว่าที่เราคิด เราไม่สามารถเอาชีวิตคนอื่นมาเลียนแบบได้ คุณอาจจะชอบคนบางคน คุณอาจจะมีไอดอลเป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นใครก็ตาม คุณอยากมีชีวิตแบบเขา แต่อย่าลืมว่าคุณไม่ใช่เขา องค์ประกอบของน้องในการเติบโตมาเป็นคนคนหนึ่ง ในการเป็นตัวน้องในทุกวันนี้ แตกต่างจากดาราคนนั้น แตกต่างจากดาราที่น้องชอบ แตกต่างจากนักร้องที่เป็นไอดอลของน้อง ชีวิตเราไม่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งอย่าเชื่อโซเชียลมีเดีย อย่าเชื่อสิ่งที่เขาแสดง อย่าเชื่อสิ่งที่เขาโพสต์ลง เพราะนั่นอาจจะไม่ใช่ชีวิตของเขา คนที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นจะเก่งเรื่องการจูงใจและเรื่องจิตวิทยา เขาต้องการอะไรจากเรา ต้องการให้เราเป็นแฟนคลับ เขาต้องการจะดึงดูดเราให้ไปสนใจเขา เอาเงินไปจ่ายให้เขา ไปซื้อบัตรจับมือ ไปทำอะไรต่างๆ นานาที่ต้องเสียเงินให้เขา และเขาก็ได้ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นทุกคนมีหน้าอีกหน้าที่หน้ากล้องหมด อย่าพยายามเปรียบเทียบกับคนที่อยู่เหนือกว่าคุณมากๆ เพราะคุณจะไม่มีวันเหมือนเขา ข้อที่ 3 จงใช้สิ่งที่ตัวเองมีปัจจุบัน สิ่งที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนที่จะมองหาสิ่งอื่น คนเราหาจุดประสงค์ไม่เจอ และคนส่วนใหญ่ที่หาจุดประสงค์ในชีวิตของตัวเองเจอ คือการค้นพบว่าตัวเองมีดีอยู่ในตัว แต่เราไม่เคยรู้เลย อย่างเช่นอะไร สิ่งที่คุณทำมาตลอด สิ่งที่คุณเรียน สิ่งที่คุณใช้ชีวิตไปกับมันตลอดเวลา คนบางคนไม่รู้ว่าชอบอะไร พกกล้องถ่ายรูป ไปถ่ายรูปทุกที่ ชอบภาพ ชอบนก กว่าจะหาตัวเองเจอพอเวลาผ่านไป 5 ปี พบว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความ expert เรื่องการใช้เลนส์ การใช้กล้องถ่ายรูป และเทคนิคการถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นภาพ แสง การ record วิดีโอ จุดประสงค์ในชีวิต หรือความหมายในชีวิต เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำเป็นประจำ เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราสนใจ น้องชอบอะไร ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร สิ่งนั้นมักจะกลายเป็นสิ่งที่น้องกำลังค้นหาอยู่ ลองถามตัวเองดูทุกวันนี้ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไร ถามตัวเองว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร คนที่เราเจอคุยกันเรื่องอะไร เพราะสิ่งที่อยู่รอบตัวน้องตรงนี้ จะกลายเป็นความหมายในชีวิตของน้อง อาจจะกลายเป็นเป้าหมาย อาจจะกลายเป็นจุดประสงค์ในการดำเนินชีวิต และอาจจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้น้องในอนาคตอีกต่อไป ยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่จบโรงเรียนนายร้อยมา พี่สมัครใจ พี่สอบแข่งขันเพื่อไปเป็นทหาร จุดสูงสุดของการเป็นทหารคือการออกไปรบ แล้วทีนี้ยังไงต่อ ในเมื่อพี่ไม่ได้ออกไปรบ และนั่นหมายความว่าจุดประสงค์ชีวิตของพี่จบแค่นี้หรือเปล่า ทุกคนก็รู้มันไม่ใช่ ทุกคนต้องมีทางไปต่อ พี่ใช้สิ่งที่พี่เรียนรู้มาตลอดในชีวิตการเป็นนักเรียนทหาร ในชีวิตของโรงเรียนนายร้อย และชีวิตการทำงานที่ผ่านมาตลอด 5-6 ปี พี่ค้นพบสิ่งต่างๆในชีวิต เกี่ยวกับเรื่องผู้ชาย เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง เกี่ยวกับเรื่องการพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษา ซึ่งนั่นพี่จะนำมาใช้ประโยชน์ จากการกรองจากสมองตัวเองนำมาใช้ประโยชน์โดยการเรียบเรียงใหม่ เป็นประสบการณ์ตัวเอง เป็นประสบการณ์ที่พี่ผ่านมา และมาตีแผ่ให้น้องๆฟัง น้องเคยได้ยินคำพูดคำนี้ไหม เขาบอกว่าถ้าคนเราไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ จงทำสิ่งเล็กๆ ด้วยวิธีที่ยิ่งใหญ่ สิ่งนั้นทำให้ชีวิตมีความหมาย น้องไม่จำเป็นต้องเป็นอีลอน มัสก์คนต่อไป น้องไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของกิจการ Grab Uber เจ้าของ Lazada เจ้าของ Lalamove หรือเจ้าของ Alibaba คนต่อไป แต่น้องสามารถเป็นสิ่งเล็กๆ ที่นำเสนอด้วยวิธีที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็ทำให้น้องเหนือคนธรรมดาทั่วไปแล้ว ข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 ถ้าใครยังหาเป้าหมายชีวิตตัวเองไม่เจอ ใครยังหาในสิ่งที่เรียกว่า purpose ไม่เจอ ข้อที่ 4 go do something ออกไปที่ไหนก็ได้ ออกไปหาอะไรทำ ออกไปเจอชีวิต ออกไปท่องเที่ยว If you never leave this town, you might never make it out หมายความว่าถ้าคุณยังไม่ออกจากบ้านอันอบอุ่นของพ่อแม่ ยังไม่ออกจาก comfort zone จากโซฟานุ่มๆ จากเบียร์ขวด จากขนมขบเคี้ยวที่อยู่หน้าจอ ดูทีวีวันละ 18 ชั่วโมง ถ้าคุณยังไม่ออกจากสิ่งเหล่านั้น คุณก็จะไม่มีวันค้นพบกับสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ ก่อนจะจบ พี่ขอทิ้งท้ายไว้ พี่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากมีชีวิตที่อยู่ในความสบายเพียงอย่างเดียว หลายคนที่เป็นเหมือนกัน หลายคนน้องๆที่เป็นเหมือนพี่ ที่ชอบออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ที่ชอบออกไปโดนด่า ที่ชอบทรมานร่างกายตัวเอง ที่ชอบท้าทาย ที่ชอบความอันตราย ที่ชอบการแข่งขัน พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ดูอยู่ ก็เป็นเหมือนพี่ นี่คือสิ่งที่ดึงดูดที่ทำให้เรามาเจอกัน น้องทุกคนที่กำลังดูคอนเทนต์พี่อยู่ พี่เชื่อว่าลึกๆแล้วเรามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน เราเป็นเหมือนกัน เพราะเรารู้ว่าลึกๆแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราเติบโต เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่พร้อมที่จะออกไปสู้กับโลกข้างนอกนั่น เป็นคนที่พร้อมที่จะออกไปดูแลครอบครัว ไปฝ่าฟันกับโลกแห่งความเป็นจริง และได้รับชัยชนะไปฝากคนที่บ้าน และพี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่านี่จะเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนตามหา คนอย่างพวกเราที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิด และเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดี